บุคคลในไพ่นะคะ ในไพ่เรื่องนี้ก็คือเป็นของผู้หญิงนะคะ การงานเหรอคะ นี่ค่ะ พุ่งทะยานค่ะ ทำเงินให้คุณ สร้างเงินให้คุณนะคะ นี่ค่ะ เป็นกอบเป็นกำค่ะ คุณจะเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เศรษฐี เศรษฐีที่แบบไม่เปิดเผยอะ เออ เศรษฐีนีแต่ไม่เปิดเผย อืม ใครๆมองก็แบบ คือมองไม่ออกว่าคุณเป็นเศรษฐีอะ เออ นั่นแหละ <laughs> นึกว่าเป็นอะไรนะ อยากจบ และสิ่งเนี้ยก็จะทำให้คุณเจอเจอนะคะ คนรัก แต่ก็ไม่รู้ว่าคู่แท้หรือเปล่านะ อ่ะ มาดูซิ คู่แท้หรือคู่จอมปลอมหรือว่ายังไง หรือมากับ เพราะว่าผลประโยชน์เห็นคุณมีเงินมีทองหรือเปล่า อ่ะ มาดู อ่า อีกสองใบค่ะพี่ไพ่เอ้ย อืม อีกหนึ่งใบนะจ๊ะ โอเค โอ้โห อะไรนี้ อ่ะ ทำไมเดียสมอเร่ล่ะตรงนี้ล่ะ กำเนิดเกิดใหม่ พุทธยาน โอเค อันนี้คือความสำเร็จนะคะ ที่เขาจะได้จากการงานค่ะ พุ่งเนี่ย การงานรุ่งเรือง ได้เงิน แล้วก็เจอ อ่า อืม อืม เขาก็อยากแต่งงานกับคุณนะ แล้วอันนี้อะไร ใครปวดหัวเนี่ย ผู้ชาย เดินทางมาหา แต่ก็ ตายไปแล้วกำเนิดเกิดใหม่ อ่า มาดูซิอะไรคือกำเนิดเกิดใหม่ สิ่งนี้กำเนิดเกิดใหม่ หรือว่าจะมีสิ่งอื่นกำเนิดเกิดใหม่อีก อ่ะ มาดูอีกทีนึง บางทีไพ่เราก็จะเปิดได้หลายแนวนะคะว่า เออ เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟัง กำเนิดเกิดใหม่ กับอาชีพการงาน การงาน ศักยภาพ เขาคือใครคะ ผู้หญิงเหรอคะ The World ผลประโยชน์ ผลประโยชน์ ผู้ชายเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ใช่ไหม นายจ้า แม่นแล้ว อืม โอ้โห ให้ระวังนะคะ นี่ค่ะ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจความหมายแล้วคะ โอเค ขอขยับขยายก่อนนะคะ โอเค เข้าใจความหมายแล้ว อืม โอเค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แป๊บหนึ่งขอเรียงไพ่ก่อนนะคะ ไพ่นิโปค่ะ ก็เลยต้องปิดค่ะ โอเค การงานของคุณนะคะ ใช่ คุณจะเจอบุคคลเนี้ยใน เพราะว่า เอ่อ เขารู้ไงว่าการงานของคุณสำเร็จเกิดผล เขาก็เลยเข้ามาค่ะ ปลอมค่ะ เข้ามาเพื่อจะหวัง เอ่อ ทรัพย์สินของคุณค่ะ นี่ค่ะ และบุคคลนี้คุณเคยรู้จักแล้วด้วยค่ะ และนี่ค่ะ คุณอย่าปิดหูปิดตานะคะ อย่าค่ะ เพราะถ้าคุณแต่งงานกับบุคคลนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ คุณจะได้ตายของแท้ค่ะ อุ้ย ปากเสีย ก็คือไพ่นี้คือหนักค่ะ คือโอเคนะ ขออภัยนะคะ ไม่รู้ผิดกฎหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ บุคคลนี้แหละค่ะ คือคนที่คุณเคยรู้จักแล้ว แล้วเขาจะมาขอคืนดีกับคุณนะคะ เพราะรู้ว่าคุณน่ะ การงานการเงินของคุณพุ่งค่ะ เนี่ย ถ้าคุณตกลงแต่งงานเหรอคะ ชีวิตคุณนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาจะเดินทางมาขอแต่งงาน แต่ถ้าคุณไม่เอานะคะ ถ้าคุณตัดจบนะคะ ถ้าคุณตัดจบจากสิ่งนี้ เนี่ย สิ่งนี้ ถ้าคุณตัดจบ ชีวิตคุณก็จะเกิดสิ่งนี้นะคะ เกิดสิ่งนี้ พุ่งทะยาน แต่ถ้าคุณแต่งงานกับบุคคลนี้ล่ะคะ ชีวิตคุณค่ะ นี่ค่ะ คือจะทนทุกข์ค่ะ เหมือนแบบโดนจองจำไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ให้ระวังนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แล้วก็เจ้าชู้ด้วยค่ะ เจ้าชู้นะเนี่ย เจ้าชู้ เจ้าชู้ อืม เดสมอเร่แล้วไง เนี่ย เขาก็อยากแสดงให้คุณเห็นนะ เพราะว่าคุณอะคือแบบตัวแบบผลประโยชน์เลยอะ ถ้าเข้ามาเหรอคะ ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณได้นะคะ อันนี้คือตายไปจากชีวิตคุณแล้วนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาใหม่ อืม เนี่ยค่ะ จะมาแสดงมาโชว์แบบ ผมรักคุณเหลือเกินอะไรเงี้ย เนี่ย จะมาแสดงจะมาโชว์ให้คุณเห็น สุดท้ายเป็นไงคะ ถ้าคุณยอมเหรอคะ ถ้าคุณใจอ่อนเหรอคะ นี่ค่ะ ขโมยค่ะ เป็นโจร คือไม่จริงใจอะค่ะ เนี่ย ไม่จริงใจ ใช่ไหม ไม่จริงใจใช่ไหม อ่า ขออีกใบหนึ่งครับ อาเซ อาซี อ้าว ทำไมเป็น The Bag ล่ะ The Bag นี่ใคร คนนี้เหรอ อืม โอเค อาจจะเคย โอเค ผู้ชายคนนี้เหรอคะ โอเค โอเค อีกทีหนึ่งนะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะ เหมือนกับเคยคิด อาจจะเคยคิดไม่ดี ใช่ อาจจะเคยคิดไม่ดีกับ อ่า บุคคลนี้ เพราะว่าเห็นว่าเขามีสิ่งนี้นะคะ อาจจะเคยคิด อาจจะเคยคิดไม่ดี อาจจะเคยคิดนะ แล้วทีนี้ก็ นะ พอรู้เขามีแล้วก็อยากมาขอคืนดี อืม อยากมาขอคืนดี เพื่อที่จะ ให้เกิดกลับไปเป็นเหมือนเดิม เพื่อที่จะมา ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม เพื่อจะมาทำเหมือนเดิม แต่ แต่ลักษณะตรงเนี้ยคือ คือจะทำเหมือนเดิมใช่ไหม เนี่ยทำให้คุณแบบ จอมปลอมหลอกลวง แอบโกงแอบขโมยอะไรเหมือนเดิมเงี้ย แต่ตรงนี้เป็นเดอะแบก ตรงนี้เป็นแบบไม้กั้น แต่มาดูอีกใบหนึ่ง ขออีกใบหนึ่งค่ะ พี่ไพ่จ๋า สรุปแล้วมาดี ใช่ไหม โอ้โห อะไรแน่ อีกใบหนึ่ง โอ้โห ไว้ใจไม่ได้อะผู้ชายคนเนี้ย เออฉลาด ฉลาดมาก ฉลาดมากพ่อ คือทำเป็นหลงรัก ทำเป็นแบบโอ้ยอยากกลับมาคืนดี แสดงให้เธอเห็น แต่สุดท้ายก็จะแอบ แอบลับหลังเหมือนเดิม แอบทำลับหลังเหมือนเดิม แล้วก็แบบ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยผมรักจริงๆนะเนี่ย พยายามทำทุกอย่างในความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายก็ไม่ค่ะ ก็จอมปลอมเหมือนเดิมค่ะ อืม คบไม่ได้อะ แล้วเขาเป็นคนแบบหัวหมอด้วยนะ ฉลาดมากแล้วนะผู้ชายคนเนี้ย ใช่ไหม หลอกลวงของแท้ใช่ไหม อืม หลอกลวง ก็คือแบบจะ จะเข้ามาแบบ คืออยากแต่งงานอะ แต่ว่าแค่ผลประโยชน์อะ เขามีผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหม ผู้ชายคนนี้ เอ่อ ไพ่ง้องอน อยากง้อ อยากขอคืนดี เพื่อผลประโยชน์ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ผลประโยชน์ล้วนๆค่ะ ผลประโยชน์ล้วนๆค่ะ ผู้ชายคนนี้ เพราะว่าเขาคิดว่าผู้หญิงคนเนี้ย ยังไงก็ยังไม่ลืมเขา ต่อให้นานขนาดไหนก็ไม่ลืมเขา เขาก็คือจะกลับมาวนเวียนกับผู้หญิง กลับมาในชีวิตของผู้หญิงคนนี้เหมือนเดิม แล้วสำเร็จปะ ตัดขาด สำเร็จไหม อ๋อ โอเคก็ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วค่ะ นี่ค่ะ ตัดสินใจเด็ดขาดค่ะ ถ้าคุณ ถ้าบุคคลนี้นะคะ เข้ามาดี ก็จะดีค่ะ ถ้าเข้ามาไม่ดีล่ะคะ ก็จะโดนพระผลักค่ะ ไม่ใช่ผีผลักนะคะ ผู้หญิงก็ไม่ผลักค่ะ ทำดีได้ดี เข้ามาดี ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ ให้อยู่ ถ้าทำไม่ดีล่ะคะ เดี๋ยวท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะผลักผู้ชายคนนี้ออกไปเองค่ะ เออ ไม่ใช่ผีผลักนะ ผีผลักตกกระไดอะไรเนี่ยไม่ใช่นะ ตอนนี้ค่ะ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อยู่ด้วยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ บุคคลนี้นะคะ คุณไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าศีลไม่เสมอล่ะคะ กระเด็นค่ะ ต่อให้คุณ จะ มีบุญวาสนาขนาดไหนนะคะ คุณเก่งกาจขนาดไหนกับเรื่องสิ่งอย่างนี้นะคะ เนี่ยพวกดีวิลอะไรพวกนี้แบบรักสามเศร้าความรักทำให้ลุ่มหลง หรือแบบทำคงทำของอะไรเงี้ยใส่คุณนะ บอกไว้เลย ทำเข้าไหม อาจจะเข้า แต่ เขาผู้เนี้ยเขาเป็นคนชอบสวดมนต์ใช่ปะ เพราะไพ่ตรงเมื่อกี้ขึ้น และอันนี้ก็ไพ่ใบนี้ขึ้นอีกใช่ปะ เป็นคนชอบสวดมนต์ เนี่ยเดี๋ยวท่านปัดออกให้เอง ก็ให้ต่อให้เก่งขนาดไหน เลิศขนาดไหน มีบุญวาสนาขนาดไหนนะ คนแบบเนี้ย แต่ถ้า ทำสิ่ง dark dark นะ ยังไง พระเจ้าก็ไม่เข้าข้างหรอก ยังไงก็ โดนผลัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักตกกระได <laughs> โอเคค่ะ เป็นแค่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ค่ะ รักใครก็รักใครชอบใครก็จริงใจนะคะ ไม่ต้องหลอกลวงค่ะ ไม่รักก็ไม่ต้องไปหลอกค่ะ เพื่อหวังแค่เงินทองเขานะคะ มันจะเป็นเวรกรรมเด้อ โอเคแค่ไพ่เล่าเรื่องค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง